สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับงวดที่แล้วออกห้าสี่แปดศูนย์แตกทุกสูตรเลยนะครับเข้าทุกสูตรเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับสูตรที่หนึ่งด้านบนนะครับ เลขเจ็ดตัวผมแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเข้าเลขสี่นะครับกลุ่มที่สองเข้าเลขแปดกับเลขศูนย์นะครับ มาสูตรที่สองนะครับเข้าเลขศูนย์และสูตรที่สามเข้าเลขแปดและสูตรโปรแกรมด้านล่างเข้าเลขห้ากับเลขแปดนะครับนี่คือเลขที่ออกห้าสี่แปดศูนย์ จับคู่ให้ก็เข้านะครับแปดศูนย์ก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ เรามาคิดสูตรนี้กันต่อนะครับสามสูตรนะครับพร้อมกับสูตรโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ อ่ะทางโทนพร้อมแล้วเราไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับไปครับ ก็ให้ทุกคนสังเกตลูกศรเช่นเคยนะครับ เรามาเริ่มที่สูตรแรกนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับสูตรทำมาหากินที่ใช้ประจำทุกงวดนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือเลขสี่เนาะ เราก็เอาเลขสี่มาตั้งเลยนะครับเพราะว่าเลขสี่มันบวกศูนย์นะครับ บวกศูนย์คงที่นะครับมันก็ได้สี่เหมือนเดิมนะครับแล้วบวกหนึ่งนะครับเป็นห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดพอได้เจ็ดบวกสามนะครับ ได้สิบนะครับตกเลขศูนย์เอาเลขศูนย์มาใช้นะครับ แล้วบวกหนึ่งนะครับก็ได้หนึ่งนะครับบวกสองก็ได้สามนะครับ อ่าอันนี้คือสูตรแรกนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สามอ่า แยกเป็นสองกลุ่มเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ส่วนตัวขาดเลิกใช้แล้วนะครับ อ่าทีนี้ไปต่อกับสูตรที่สองนะครับ ก็สังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ให้ใช้หลักแสนเด้อ หลักแสนคือเลขสองนะครับ แล้วขีดเส้นใต้นะครับพรึบ อ่าเพื่อบ่งบอกว่าเป็นสูตรที่สองนะครับ อ่าพอหลักแสนเสร็จนะครับให้ใช้หลักหน่วยนะครับ อ่าทีนี้เรามาตั้งเลยนะครับ อ่า สองนะครับสองบวกศูนย์นะครับแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับเท่ากับนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเลขคงที่เป็นสีแดงก่อนนะครับ อ่าสองบวกศูนย์บวกห้าเท่ากับเจ็ดนะครับ อ่าบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นแปดบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้านะครับ สูตรที่สองเด่นเจ็ดแปดเก้า สูตรนี้เดินมาแล้วยี่สิบหกงวดนะครับทั้งงวดวันที่สิบเก้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ โอ้เดินดีมากนะครับ เด่นบนทุกหลักนะครับอันนี้เด่นบนทุกหลัก ส่วนสูตรแรกเป็นเด่นบนล่างนะครับเดิมทีเป็นสูตรเจ็ดตัวมาครบสี่ตัวนะครับ อ่าบางงวดมันก็มาครบสี่ตัวบางงวดมันก็มาไม่ครบผมจึงแยกเป็นสองกลุ่มนะครับ อ่าอันนี้กลุ่มอันนี้สูตรที่สองนะครับเจ็ดแปดเก้า ต่อกับสูตรที่สาม อ่าสังเกตลูกศรเหมือนเดิม ใช้หลักแสนนะครับ ใช้หลักแสน เราก็นำไปตั้งเลยนะครับอ่า หลักแสนคือสองนะครับบวกเลขคงที่นะครับคือเลขหนึ่งนะครับเท่ากับนะครับ เท่ากับสามนะครับ สามบวกสี่คงที่นะครับได้เจ็ดเด้อ เลขคงที่มีบวกอยู่สอง สองตัวนะครับคือเลขหนึ่งนะครับตัวแรก ตัวที่สองคือเลขสี่นะครับฉะนั้นสามบวกสี่ก็ได้เจ็ดเนาะ อ่าเด่นสามกับเจ็ดนะครับสูตรที่สามนะครับ อ่าไปชนกับสูตรที่สองเนาะนี่เลขเจ็ด สูตรเลขสาม เลขสามไปชนกับสูตรแรกนะครับ อ่าสูตรที่สามนะครับชนกับสูตรแรก อ่าก่อนจะจับคู่เราไปดูสูตรโปรแกรมก่อนนะครับว่ามันได้เลขอะไรนะครับงวดนี้ งวดที่แล้วมาสองตัวเลยเนาะห้ากับแปด อ่านี่คือสูตรโปรแกรม จะมีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ เดี๋ยวผมไปวางด้านบนดีกว่า อึบ อ่ะวางด้านบนพอ อ่า ผมจะปิดซ้ายมือไว้นะครับ ผมจะเลือกสี่ตัวขวามือนะครับนำมาใช้นะครับ อ่า ผมปิดไว้แล้วนะครับ ปิดซ้ายมือไว้แล้วนะครับ นี่เหลือขวามืออยู่สี่ตัวนะครับ ดูด้านบนเด้อสูตรโปรแกรมมีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ อ่า ผมเลือก คะแนนต่ำที่สุดนะครับ อ่าดังนั้นคะแนนต่ำที่สุดอยู่ขวามือนะครับ อ่า ผมเลือกมาสี่ตัวศูนย์ สอง สาม สี่นะครับ มันเดินต่อหลายงวดแล้วนะครับขวามือนะครับ บางงวดมาหนึ่งตัวบางงวดมาสองตัวอย่างงวดที่แล้วมาห้ากับแปดนะครับ งวดนี้ก็น่าจะเน้นตรงนี้นะครับสอง สาม สี่นะครับ น่าจะเน้นสอง สาม สี่ได้นะครับ อ้าวเลขสามนะครับ เลขสาม อ่าเลขสามมาชนกับสูตรแรกนะครับเลขสามแล้วก็ สูตรที่สามนะครับ แล้วเลขสี่มาชนกับสูตรแรกนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับเลขสี่ เลขสองไม่ติดฝุ่นอ่าส่วนเลขศูนย์มีติดอยู่ตรงนี้นะครับ งวดที่แล้วก็จับให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองใช่ไหม แล้วก็แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดแปดโอ้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปดเนาะ แล้วก็แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดแปดก็เข้าแปดศูนย์ตรงๆเลยนะครับ เข้าแปดศูนย์ตรงๆก็ยินดีกับผู้ถูกรางวัลด้วยนะครับวันนี้จะจับไงดีเนาะ จับไงดีเนาะ อ่านี่เจ็ดแปดเก้ามันชอบมาบน มันชอบมาบนโอ้ชนเลขเจ็ดกลุ่มแรก ชนเลขเจ็ด เลขแปดเลขเก้าไม่ชนเลย เราก็นำไปจับเลขเจ็ดเอ้ยนำไปจับ นำไปจับแปดเก้า อืมจับยังไงดีเนาะ สามสี่สองสามสี่เลขสองไม่มี สูตรโปรแกรมนะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่เลขสองไม่ชนไม่ชนกับสูตรคำนวณมือ ฉะนั้นสูตรโปรแกรมเอาสี่กับสาม สูตรโปรแกรมเอาสี่กับสาม อ่ะ ต่อไปนี้ผมจะจับตามใจตัวเองนะครับ ดูด้านล่างนะครับผมจับชุดนะครับ ผมจะใช้เลขเจ็ดนะครับ ใช้เลขเจ็ด อ่าจับไงดีเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็อะไรอีก ก็ สี่สามไป น่าจะออกล่างนี่สี่สาม คิดว่าสี่สาม คิดว่าสี่สามน่าจะมาล่าง สี่สามน่าจะมาล่างอ่ะแค่นี้พอ แค่นี้พอนอกนั้นก็พิจารณากันเองนะครับ พิจารณาจับชุดเลขกันเองนะครับจากเลขเด่นนะครับ สูตรก็สอนไปแล้วนะครับสามารถทำเองได้นะครับ อยากรู้ว่ามันเดินกี่งวดก็ลองไปทำย้อนหลังดูนะครับ ผมแจกสูตรทุกคลิปนะครับ อ่านี่เด้อ ถ้าตามผมนะครับเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็สี่สามนะครับตรงกับบนล่างนะครับ ส่วนใครชอบเลขอะไรนะครับจับชุดเลขกันเองนะครับ อ่านี่เลยนะครับ สูตรที่หนึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรก สี่ ห้า หก เจ็ด กลุ่มที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับส่วนสูตรที่สองนะครับเจ็ด แปด เก้า อ่าแล้วก็สูตรที่สาม สามกับเจ็ดนะครับ แต่สูตรโปรแกรมนะครับสูตรโปรแกรมอยู่ด้านบนศูนย์ สอง สี่ สาม ลองวิเคราะห์ดูนะครับวิเคราะห์กันดู อืม ถ้าใครไม่อยากปวดหัวก็ตามผมได้แต่ไม่รับประกันว่าจะถูกหรือจะผิดนะครับเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ อ่ะ ใครมีเลขเด็ดคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ